อ่ะ ทุกคนยังอยู่ Silver Rank นะ แต่ตอนนี้เราอยู่ Silver Rank สองแล้วนะครับ เจอ โอ้โห เจอกับ Silver Rank เจ็ด อื้อหือ มาดิครับ ขอตบ Silver Rank เจ็ดสักที มา
Let's see how you measure up again.
แกนปลาการ์ด เฮ้ยเอ็กโซเดี
I shall
ยเหรอ
I'll duel you. This will be incredible. Duel.
duel.
What?
You're falling
Oh no.
เฮ้ยไม่เจอการ์ดเอ็กโซเดียนานมาก
into my trap.
นะ
I set my card face down. I set my card face down. And now, I summon a monster in attack. That ends
มา
All right, let's do this.
my turn.
My turn.
ผมรู้สึกว่าช่วงนี้จั่วการ์ดได้ไม่ดีเลยทุกคน
I draw.
อาจจะต้อง
Check this out. I summon a monster in my monster's effect activates.
ไปปรับการ์ดหน่อย แต่ก็ยังไม่มีไอเดียเหมือนกันว่า จะปรับการ์ดยังไงดี
Look up your tr-
อะไรฮะ อย่าให้เขาตั้งตัว
From my hand, I activate a spell.
Look upon your doom.
มา เปิดให้เขา ตกใจเล่น
Bear with.
ฮึบ
There's no escape.
เหมือนเขาจะใช้การ์ดเวทมนต์เยอะเหมือนกันนะ
From my hand, I activate a spell. My monster's effect activates.
อืม ก็เป็นบูอายของ ปูเนี่ยหรอ
From my hand, I activate a spell. From my hand,
อะไรก็ได้ถ้าเขาไม่ลงการ์ด
I activate a spell.
สปอนเซอร์มาเพิ่มเนี่ย
From my hand,
จะโอเคมาก
I activate a spell. From my hand, I activate a spell.
ชัวร์แล้ว เอ็กโซเดียปะเนี่ย นั่นไง
Am I not good enough?
You're
เอ้า อะไรชนะเฉย ยังไม่ทันตีอะไรเลย โอ้โถเออ ไม่สนุกเลยครับ อันนี้บอกตรงๆ นี่นะจ๊ะ Silver Rank สอง ขอแก้ deck กันหน่อยดีกว่าทุกคน เออ เหมือนการนี้ไม่ค่อย work นะ จริงอยากได้ monster เพิ่มสักใบ มีมีคิงไหม อ่า โอเค เราได้ Stim Pack มาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะสร้าง deck ใหม่นะครับ เอ่อ Stim Pack นี่แลกแลกมาทุกคนได้ เอ่อ มันได้ ticket มาแล้วเอาไปแลก เออ แล้วเจอพอดี ประมาณนั้น อ่ะ มีมิคิงก็ได้ โอเค คิดว่าไหว คิดว่าดีขึ้นนะ เพราะอย่างน้อยมิมิคิงเวลาเปิดมา ไม่ว่าเจอใครก็ตาม มันยังพอทานเขาไว้ได้อยู่ ระหว่างรอที่แบบการ์ดกับดักใบอื่นๆมา support มาเจอซีเวลร่างสามค่อยใกล้ๆกันหน่อยแหมรีเบคก้าฮอว์กิน มันคือล้อเลียนสตีเฟนฮอว์กิงปะ
My gra-
มา
I shall bury all who stand in my way.
Hurry, duel!
Duel!
ใครก่อนอะ
Prepare
โอ
Right,
yourself.
เค
Teddy?
My turn. I set my card face down.
มิมิคิงไป
I set my monster.
คิดว่าเอาอยู่นะ
That ends my turn.
My turn.
อย่างน้อย turn นี้เอาอยู่
I draw. My gra-
Guardian Angel Guard Angel เหรอ ว้าว
This card is the key to my combo.
เอ่อ ที่เราเจอคราวที่แล้วนะทุกคน สวยมาก สวยฮะ แต่ถ้าโพสไม่ค่อยดีนะ
That's your trouble.
โอเคไหม นั่นไง ดีมาก มีอะไรต่อไหมคะ สกา โฟกา
This card is the key.
ชื่อเขาอ่านว่าอะไรวะ อ่ะ โจมตีมาเลยค่ะเบบี
I've been called a genius.
โอ้โห
Luster Dragon!
อ่ะ มา
I activate the spell card,
โอ้ยโจมตีอะไรพอแล้วแปดร้อย
Dragon Gunfire!
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจ็บ
From my hand, I activate a spell card.
อ่า เฮ้ยการอะไรไม่เคยเห็นเลยบันนี้
I activate the spell card,
โอเค
Dragon
อ่ะ เอาอีกแปดร้อย
Gunfire.
เดี๋ยวต้องไปหามาบ้างทุกคนใบเนี้ย ไอ้ดากอนกันไฟเออร์อะไรเนี่ย
From my hand, I activate a spell card.
อืม เนี่ย เริ่มไปในทิศทางที่ โห เอาการ์ดคืนได้ด้วย เริ่มไปในทิศทางที่
I activate the spell card,
เรา
Dragon Gunfire.
I must not lose.
แพ้ทางนะทุกคน คือเขาไม่เปิดสิทธิ์ให้เรา
Not
I activate my spell card, Graceful Charity.
ได้เล่นเลย อืม ก็ถือเป็นเด็คที่เขาคิดมาแล้วทุกคน แต่เราจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ไหม
I set the pendulum scale. I activate a pendulum effect. From my hand, I activate a spell card.
อ่าฮะ
I activate the spell card,
เหมือนมีคนบอกผมเหมือนกันว่าสู้ธรรมดามันมันสู้ในเกมนี้ได้ยาก
Dragon Gunfire.
ถ้าไปแรงบนๆอะไรเงี้ย มันต้องแบบ
Even if I were to fall,
การ์ดพิเศษการ์ดที่แบบ
I will not surrender.
I activate the spell card,
ทำให้ลงมันได้หลายตัวทำให้โจมตีได้หลายครั้งอะไรเงี้ย
Dragon Gunfire.
โอ้โห จัดว่าบัดซบนะทุกคน เทิร์นนี้
It was an honor to duel against you.
Told you I'm a